น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ F Clinic คลินิกความงามระดับพรีเมียม คุยเรื่องนี้หน่อยดีกว่า คนที่เขาไม่อินไม่ get ก็ยังคงเข้าใจเหมือนเดิมว่า ถ้าคุณจามใส่หน้าผมเนี่ยบางคนที่ยังไม่รู้ ก็คิดว่าถ้าผมอ้าปากอยู่น้ำลายเข้าปากติดแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย
เขายังไม่รู้เรื่องโรคเอดส์โดยแท้จริงไง
ครับ
เขายังรู้แต่ว่า ไอจามติดเอดส์มันไม่ใช่
คือเขาเข้าใจว่าจูบแลกลิ้นแล้วก็ติด
จูบ ไม่ติด จูบกันได้น้ำลายเป็นปี2 ปียังไม่ติดเลย
น้ำลายเป็นปี๊บสองปี๊บ
จะตายกับตอนหมดลมจูบนี่แหละ
ถ้าจูบกันแล้วลิ้นเนี่ยเป็นแผล
มันมีโอกาสเสี่ยง
อะไรที่อันตรายสุดและคนไม่ยอมรับสักทีก็คือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช่ถุงยางหรือเปล่า
ใช่ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่สวมถุงยาง
ครับ
เสี่ยงไหมเสี่ยงจะติดปุ๊บปั๊บเลยไหมไม่ติดและสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนติดเชื้อเอดส์โดยเฉียบพลันก็คือเอาเลือดของคนเป็นโรคเอดส์มาฉีดใส่กับตัวเรา
ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยหลายคนที่เป็นคู่รักกันไม่ยอมเปิดเผยเช่นพอติดเชื้อ HIV ไม่กล้าที่จะบอกคนที่นอนด้วยเซ็กส์กับคนที่เรารักที่สุดนี่แหละ
ใช่นี่แหละคือคำตอบคือคำพูดว่าคนที่อันตรายที่สุด กับตัวเราคือคนที่เรารักและไว้วางใจที่สุด เราไว้วางใจคนรักของเราไม่ต้องสวมถุงยางก็ได้แต่เราอย่าไปโทษเขาเลย
ครับ
มันผ่านไปแล้ว เรามาดูว่าเรา
จะไปต่อกันยังไงใช่ไหม
จะเริ่มต้นชีวิตของเรายังไง กับอนาคตอย่าไปโทษฉันผิดเธอผิด
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถคุยกันไปแบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ แล้วก็ไม่มีเรื่องของการตีความหมายว่าคนคนนั้น เป็นเอดส์และ ช็อตต่อมาก็คือวัดพระบาทน้ำพุหรือคนนั้นเป็นเอดส์ช็อตที่นึกถึงก็คือนอนอยู่บนเตียงปั๊บเนี่ย
ใช่
มันจะสามารถทำให้เราเข้าใจคุยกันได้และเรื่องของการป้องกันและการดูแลรักษาเพราะว่าเมื่อเราไม่กล้าพูดนะผมเห็นเลยว่าหลายคนโดยเฉพาะคนที่เป็น HIV เนี่ย เขาไม่กล้าออกมายอมรับหรือไม่กล้าที่จะบอกครอบครัว
คนเรามันไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองจะมาปิดบังทำไม
ครับ
ไม่ต้องมาปิดบังแล้วโรงพยาบาลก็เปิดกว้างตลอดเวลา
ครับ
เปิดให้คนที่เป็นโรคไม่ใช่ว่าแต่โรคเอดส์ทุกโรคให้เข้าไปโรงพยาบาล
ครับ
ปรึกษาปัญหาสุขภาพ คนเรานี่แหละ ไม่เดินเข้าไปเอง
ดีเจปืนดูแลตัวเองยังไง
หมอสำคัญที่สุดในการให้ข้อมูลในการดูแลเรา และอีกส่วนหนึ่งองค์ประกอบก็คือคนรอบข้างของเราเนี่ย มีวินัยในการกินยา พูดได้นะ
ครับ
สมุนไพรภูคาว ผมกินมาตลอดคู่กับยาโรงพยาบาล
ครับ
ผลการตรวจเลือดของผมดีกว่าคนไข้ หลายๆคนที่ เอาข้อมูลเลือดมาเปรียบเทียบกันข้อมูลในการตรวจ
สมุนไพรกินไปแล้วมันช่วยยังไง
เราไม่รู้นะว่าตอนแรกเรากินไป ว่าจะให้ร่างกายเราเป็นยังไงเพราะคำพูดที่เราได้รับมาคือ กินยาโรงพยาบาล มันจะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นแต่มันไม่รู้ว่าเราจะหายวันไหน หากมีสิ่งดีๆ มาหาเราล่ะ สมุนไพรดีอยู่แล้ว ความดีเติมความดีเข้าไปมันจะเพิ่มความดีให้กับตัวเราไหมนี่คือคำตอบ
ผ่านมาแล้ว20 ปี คนก็เข้าใจว่าติดปุ๊บเนี่ย ภายในไม่กี่ปีก็จะจากโลกนี้ไป
ไม่เป็นโรคเอดส์ก็ตาย เป็นโรคอื่นก็ตายแต่เราจะอยู่ยังไงเราเกิดเป็นคนมาเนี่ยให้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราอยากทำอะไรขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ว่าหมดวาระแล้วถึงอยากจะทำ คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายเกิดมาแล้วอยู่ได้ไหมวู้ดดี้อยู่ได้ไหมเกิดมาแล้ว
อยู่ได้
เคยเจ็บมากๆไหม
เคย
ความเจ็บผ่านไปอยู่ได้ไหม
อยู่ได้
ความตายพอมันมาถึง มีกี่คนลุกฟื้นขึ้นมาบอกอย่าตายเลยตายแล้วลำบาก คนเรามีแต่กำไรชีวิต วันนี้เราได้กินอาหารอร่อยเราก็มีกำไรชีวิตเราได้ดูสิ่งของที่สวยงามเราก็คือกำไรชีวิตเรามันมีแต่กำไรชีวิต
คืนนี้หลังจากที่คุยกับดีเจปืนเนี่ยทำให้ผม มีกำลังใจเยอะมาก ในการที่อยากจะเป็นเพื่อน ของหลายคนที่ดูอยู่ในคืนนี้แล้วรู้สึกว่ามันได้เวลาแล้วที่ตัวเองจะต้องเปิดตัว กับคนรักและครอบครัวแต่ยังไม่กล้าถ้าคุณยังมีความกลัวผมอยากจะให้คุณเข้าไปที่หน้า Facebook ของ WOODY มิลินทจินดาที่เราจะขึ้นอยู่ในขณะนี้ เข้าไปที่ Inbox ส่งข้อความหาผม และผม จะตอบกลับและคุยกับคุณเอง เพราะว่าเราคิดว่าบางคนที่นั่งอยู่ดูอยู่ตอนนี้เขาก็อาจจะ มันไม่รู้จะไปต่อยังไง คืออย่างน้อยเราเป็นเพื่อนของคุณคนหนึ่งอันนี้พูดจริงๆว่ารายการออกอากาศผมก็จะนั่งอยู่หน้า Facebook อย่ากลัว อย่างน้อยคุณมีผม แต่ถ้าไม่กล้าบอกคนที่คุณรักหรือครอบครัวคุณก็ยังมีผม เข้าไปที่หน้า WOODY มิลินทจินดา Inbox ส่งข้อความมาหาผม จากเรื่องราวดีๆที่ทั้งแจนและดีเจปืนเล่าให้วู้ดดี้ฟังแล้วมาถึงอีกหนึ่งคนสำคัญที่ทำให้ทั้งหมดมารวมกันจนเกิดเป็น The Giver Project ได้ ซึ่งผมอยากคุยกับคนนี้มากจริงๆครับ คุณเกรซล้อบุญญารักษ์ นอกจากแจนและปืนแล้วเนี่ยยังมี ใครอีก
เดิม The Giver Project 1เนี่ยมีคุณหมอเจี๊ยบลลนาที่เป็นแบบเกือบจะเป็น
ครับ ครับ
brand ambassador ก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าเวลาที่เกี่ยวกับการให้เนี่ยคุณหมอเจี๊ยบจะแบบตบปากรับคำทันทีเลย
มันมี Facebook Instagram หรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ มี Face
ชื่ออะไรฮะ
World Wide Web นะคะ Relief Thailand
ครับ
ค่ะ
ในเว็บเนี่ยจะเข้าไปเจออะไรได้บ้างครับ
เว็บไซต์นี้จะมีเกี่ยวกับ inspiration นะคะแล้วก็เกี่ยวกับการให้กำลังใจแล้วก็เกี่ยวกับความเข้าใจระหว่าง HIV กับ AIDS แล้วก็เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับอาหารเสริมค่ะที่จะทำให้คนที่เป็น HIV หรือ AIDS หรือเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ทำไมถึงทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะเพราะอะไร
เว็บไซต์นี้ Grace อยากจะให้เป็น community สำหรับคนไม่ว่าจะเป็นป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่แล้วก็สร้าง inspiration ให้กับเขาให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติอย่างเงี้ยค่ะในเว็บไซต์นี้ก็จะมีพวก article ดีๆนะคะแล้วก็จะมีการกินที่ถูกต้องนะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับอาหารเสริมที่ควรกินอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
คนที่ดูอยู่สมมติอยากร่วมโปรเจกต์เนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้าง
จริงๆแล้วโปรเจกต์เราไม่ได้มีแบบคือแค่อยากจะให้อย่างเช่นว่าเราอาจจะมีโปรเจกต์หน้าเราอาจจะมีแบบทำอะไรให้อาจจะเป็นช่วยเหลือให้กับสังคมอาจจะเป็นเกี่ยวกับมะเร็งหรือเกี่ยวกับอะไรนี่เรายังไม่ได้คิดออกมานะคะแต่ว่าถ้ามีโปรเจกต์อะไรเนี่ยก็ www.relief Thailand ได้เลยค่ะ
ทำหนังสือเขียนหนังสือได้ป่ะครับ
อ๋อเกรซเขียนหนังสือค่ะเกี่ยวกับคุณพ่อเกี่ยวกับการกินเกี่ยวกับการปฏิวัติการกินค่ะก็ชื่อหนังสือกินกันตายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กินกันตาย
ค่ะ
มีไฮไลท์ของหนังสือที่สามารถแชร์ให้ฟังได้ไหมครับ
ไฮไลท์ก็คือว่าถ้าเราเปลี่ยนการกินเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน สุขภาพเราก็จะดีขึ้นทุกอย่างมันก็จะแบบ balance ทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
วินาทีที่ผมเลิกกินของที่ต้องทอดหรือใช้น้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ช่วงปี2ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ผมเองรู้สึกชีวิตมันเปลี่ยนอันนี้แค่เสี้ยวเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ในแง่ของมิติของอาหารของขนมที่เราคุ้นเคยว่าเราต้องกินเราต้องเลือกไม่ใช่ว่าอะไรที่มาตั้งต่อหน้าเพราะเราคุ้นเคยกับ
ใช่ ตัวเองก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของธรรมชาติคนเราเกิดมาจากธรรมชาติเราก็ต้องกินอะไรที่มัน natural คือจากธรรมชาติโดยส่วนตัวตัวเองนี่เป็นคนกินแค่จริงเกือบจะเป็นมังสวิรัติแล้วนะคะแต่ว่ากินแค่ผัก
ครับ ครับ ทำถูกต้องฮะ ครับ
แล้วก็บางทีมีปลานิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่คือจะเน้นผักแล้วก็สะอาดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแต่คุณพ่อนี่เพิ่งไปเปลี่ยนการกินของเขาปกติคุณพ่อทานยาเยอะเพราะคุณพ่อเป็นโรคตับอักเสบไวรัสบี
ครับ
คุณพ่อทานยาอย่างเงี้ยมาเกือบ30 ปีค่ะเป็นกรรมก็คือมันอาจจะเป็นทำให้ภูมิเพี้ยน
ครับ
เผอิญว่าตัวเกรซโชคดีที่ไปเจอหลวงพ่อท่านหนึ่งท่านจบด้านเคมีวิจัยแล้วท่านมาให้ความรู้เรื่องการกินทีนี้เราก็เลยเหมือนกับปฏิวัติการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณพ่อแบบจากที่เหมือนโคม่าค่ะกลายเป็นแบบดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้เป็นปกติเราก็เลยมาเกิด The Giver Project เกิดขึ้นเพราะว่าเราอยากเป็นผู้ให้ให้กับสังคมบ้างคือความหมายก็คือว่าเราอยากจะเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่าเราอินกับเรื่องโรคภัยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ เรามีสถิติบันทึกไว้ครับว่ามีผู้ป่วยโรคนั้นโรคนี้แต่ละปีกี่คนแต่เราไม่เคยมีบันทึกเลยครับว่ามีผู้ช่วยผู้ให้จำนวนเท่าไหร่กันแน่ บางทีนี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะเริ่มบันทึก คนกลุ่มนี้เข้าไว้ สังคมของเราเมื่อเห็นแล้วก็จะได้รู้แล้วครับว่าการให้คืนเท่านั้นแหละครับ คือความสุขที่แท้จริง เรียนทางด้านไหนครับ
แพทยศาสตร์ค่ะ
เคยเดินไปตามท้องถนนแล้วคนไปทักไหมว่าคุณทำไมเอวเล็กนี้
มีคนทักแล้วว่าเอวสวยจัง หุ่นดีจังประมาณนี้
แล้วทำให้เรารู้สึกยังไง
รู้สึก ดีใจมากค่ะ จากที่แต่ก่อน มีคนว่าอ้วนดำหมูป่าอะไรประมาณนั้น